กลับมาพบครูเต้ยอีกครั้งนะคะ วันนี้ครูเต้ยพามาทับดอกไม้ค่ะ สวยไหม ทับได้หลายแบบนะคะ ริบบิ้นแล้วแต่เพื่อนๆมีนะคะ ครูเต้ยใช้ริบบิ้นสองชนิดนะ ใช้กาบเพชรค่ะ แล้วก็ใช้ริบบิ้นของตาละคังเนาะ มุกนะ วันนี้จะมาสอนทับอันนี้นะจ๊ะ ซึ่งวันนี้ก็ใช้สลับสีนะคะ ใช้น้ำเงินกับขาวนะ ไปเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ ความยาวของริบบิ้นอยู่ที่ห้าสิบเซนนะคะ ทับครึ่งนะ ไปทำฐานสี่กันเลยค่ะ นำเส้นที่สองของเส้นที่หนึ่งค่ะ นำเส้นที่สามของเส้นที่สองกลับขึ้นมานะจ๊ะ และนำเส้นสุดท้ายทำการล็อกค่ะ เมื่อเราได้ฐานสี่แล้วนะจ๊ะ นำเหรียญวางเลยค่ะ ทับลงมาเป็นคู่เลยนะคะ คู่บนทับลงมาด้านล่างค่ะ ขวาไปซ้าย ด้านล่างขึ้นบนค่ะ หมุนนิดนึง และจับด้านบนนะคะ ล็อกเลยค่ะ สอดเก็บนะ ตอนนี้เราได้ฐานสี่แล้วค่ะ พลิกกลับค่ะ ดูนะ ทับสามเหลี่ยมไปด้านหลังค่ะ กดนะคะ ให้เรียบนะ แล้วทับมาด้านหน้าค่ะ หมุนนิดนึงนะ เพื่อจะได้จับให้ถนัดมือค่ะ ทำสามเหลี่ยมอีกรอบนึงนะคะ ให้เป็นแบบนี้นะ แล้ว ดูนะ ใช้คู่ของเขาเองสอดกลับมาด้านหลังค่ะ ก็คือสอดใต้ฐานเขาเองนี่แหละ นะจ๊ะ ทำไมสอนทำแบบนี้ ดูนะ ปล่อยแล้วนะ ปึ๊บ แหลมไหมคะ ตรงไหมคะ สวยไหม โอเค เส้นต่อไป สีขาวนะ ทำเป็นสามเหลี่ยมค่ะ กดให้แน่นนะ แล้วก็ทำมาด้านหน้าค่ะ หมุนนิดนึงนะ ทับเป็นสามเหลี่ยมอีกรอบนึงค่ะ นำเส้นของเขานะ สอดเก็บด้านหลังก็คือด้านฐานของเขาเองค่ะ เห็นไหม ดึงจ้ะ ปล่อย เรียบร้อยค่ะ สีน้ำเงิน ทับเป็นสามเหลี่ยมด้านหลังนะคะ รีดแล้วนะ ทับไปด้านหน้าค่ะ หมุนนิดนึงนะ จะได้จับถนัดมือค่ะ ทับเป็นสามเหลี่ยมอีกทีนึงนะ อืม นำเส้นของเขานะคะ สอดฐานค่ะ ด้านหลังของเขานะ ดึงค่ะ ปล่อย คู่สุดท้ายแล้วนะ สีขาวค่ะ ทับเป็นสามเหลี่ยมไปด้านหลัง กดกด แล้วก็เอาสีขาวมาด้านหน้านะคะ แล้วก็ทับเป็นสามเหลี่ยมอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็จับคู่เขาค่ะ พลิกสอดฐานเขานะ ดึงค่ะ เรียบร้อยจ้ะ ตอนนี้สามเหลี่ยมทั้งสี่มุมเลยเห็นไหมคะ สวยไหม เราจะทำต่อไปแล้วนะ เอาเส้นสีขาวนะคะ เอาน้ำเงินลงค่ะ เอาขาวเฉียงไปแบบนี้นะ สอดใต้ฐานเขาค่ะ เห็นไหม ดึงค่ะ ทำสีน้ำเงินเอาขาวลงนะคะ เฉียงไปงี้นะ สอดใต้ฐานสีน้ำเงินค่ะ หมุน เอาน้ำเงินลงนะจ๊ะ เอาขาว สอดใต้ฐานเขานะจ๊ะ คู่สุดท้ายแล้วนะ สีน้ำเงินค่ะ สอดใต้ฐานเขานะคะ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วนะ ใช้คู่น้ำเงินนะคะ สอดใต้สีขาวด้านล่างนี่นะ และคู่สีขาวนะคะ สอดใต้สีน้ำเงินนะ เห็นไหม เห็นช่องสีน้ำเงินไหมคะ เสร็จแล้วทำการตัดเส้นสั้นคู่นี้ก่อนนะ ที่เราทำนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะสอดต่อนะ ตอนนี้นะจ๊ะ เหลือคู่นี้เห็นไหมที่ยังไม่ได้เคาะไม่ได้ทำนะจ๊ะ เอาคู่สีน้ำเงินนะคะ สอดใต้สีขาวค่ะ ด้านล่างนะ เห็นไหมคะ เขาจะมาโผล่ด้านล่างเห็นไหม ค่อยๆดึงค่ะ และคู่สีขาวนะ สอดใต้ฐานสีน้ำเงินค่ะ ดึงค่ะ ดูเขานิดนึงนะ ได้ยัง แล้วก็ตัดค่ะ ตอนนี้เราได้ชิ้นงานเรามาแล้วนะจ๊ะ เอาดูนิดนึงนะคะว่าสวยไหม แต่งเขานิดนึงนะ โอเค ได้แล้วนะจ๊ะ สวยไหม โอเค เดี๋ยวเราจะติดเกสรด้านในนะคะ ใช้ปืนยิงกาวนะ หย่อนเข้าไปค่ะ ใช้ลูกปัดหกมิลนะ วางลงไปค่ะ รอเขาแห้งนิดนึงนะ โอเค เรียบร้อยค่ะ สวยไหม ลองไปทับกันดูนะคะ ได้ไม่ได้คอมเมนต์พูดคุยกันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะจ๊ะ ว่าครูเต้ยจะเอาอะไรมาพับให้ดูนะคะ สวัสดีค่ะ